สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้สิพามากิน ได้มาอีกแล้ว เบิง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 ว้าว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 ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หนึ่งกิโลบ่ อู้อันนี้ลูกพีชดองหรือว่าลูกท้อแดงนะพี่น้อง เอาแกะให้เบิ่งจังซี่เลย นี่ นี่พี่น้องมาเบิงมาเบิง จุกๆแบบนี้เลยผู้ใดอยากกินอยากซิมก็ไปจกเอาในตะกร้าสีเหลืองนะพี่น้องเด้อโอ้ยเขาเผื่อน้ำจิ้มคอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้านมันหล่นถาด <laughs>
หนึ่งกิโลแล้ว
ป้านมันหล่นถาดพี่น้อง
เป็นอะไรลูกเทิงกรอบแบบ
อุ้ยหอมมันหอม
หอมจังไดคะ
หอม มันหอมแบบบอกว่าถือ เฮ้ยหอม อืม
เออหอมคล้ายๆบ๊วยเลย
อืมหอม เบิ้งสี สีสวย สีสวยจ้า อืม อืมกรอบๆเลย
อืมยางกรอบอ่ะ
จับ
คล้ายๆบ๊วยเลย
อืม หวานอมเปรี้ยวแซ่บ หนึ่งถุงหนึ่งกิโล จัดไป อืม อย่าลืมไปจกมาซิมด้วยพี่น้องแซ่บอยู่หอม หอมกินบ่อยแล้วเขามาก แซ่อิ่ม อืม อืม ซีนเป็นถุงไผ่ถุงมัน พีช พีชแดง อืม อืมเนี่ย แดงแดง ถ้าผู้ใด กินเปรี้ยวไปจำแจ่วก็ได้ อันนี้เรา เพิ่มรสชาติเผ็ด อืม อืมอืมมาเหมือน เธอซิมแล้วป่ะซิมแบบจำแจ่วไป แซ่บอยู่เนาะ อืม กรอบๆแบบนี้เลยทุกคน
ยังไม่ชิมกับน้ำจิ้มลูกนี้ใหญ่มาก
โอ้ย อืม กรอบน้ำกินสด
สีสวยมาก
อืม กินแล้วอยู่ไม่ได้
ที่กรอบเหรอวะ
สีสวยเขาสรรหาแนวเห็ดเนาะ
ไม่มีเม็ดด้วย
ก็คือเคี้ยวได้เลย
อืม
อืม
กินกับน้ำพริกก็จะมีรสชาติขึ้นมานิดนึง
คือสุดๆแบบนี้แล้วพี่น้อง เอาแย่งกันแล้วล่าสุด
อร่อย
ไปจ้าพี่กัดมังเก้าตะกร้าเหลือง จกมาซิเบิงแซ่บ อืม มื่อนี้พาต่างๆมานอกสถานที่พี่น้อง ไปจ้าพี่น้องฝากไว้ที่เราแหวนเพชรพากินตะกร้าสีเหลือง ไปกดมากินมาลองมาชิมกันได้เลยจ้าพี่น้องฝากไว้ในเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า